Nicht für die
เดินเล่นกันจ้า <laughs> ไปเดินเล่นกัน มีโอกาสเดินเล่นคิดดู <laughs> มีโอกาสเดินเล่น หนาว ไปเดินเล่นในหมู่บ้านนะคะ อากาศหนาว สูดอากาศบริสุทธิ์อยู่แต่ในบ้าน นี่ ดอกไม้ข้างทาง สวยไหมโน่นเต็มไปหมด มาแต่ละครั้งแต่ละดอกคนละอย่างกันนะคะ พี่หนุ่ม เดินเข้าไปในหมู่บ้านจ้า นี่ดอกนี้ก็ที่ยายเคยถ่ายให้ดูเยอะๆเนาะมันเริ่มหมดแล้วแหละ ได้ยินเสียงนกไหม นี่ก็ฟันสิงโตยังมีเหลืออยู่ให้เห็นมั่งนะคะ แต่ก็ไม่เยอะแล้ว ตรงรถแดงๆยายมาส่งหน่อไม้ฝรั่งวันก่อน มากับแฟนได้หยุดถ่าย มากับคนอื่น <laughs> หยุดถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวเขารอเกรงใจเขา สวยจ้ะสวย สวยเนาะดอกไม้ธรรมชาติ ฟ้าวันนี้สวยมาก โบสถ์อยู่ข้างบน เฮ้ยผักไอ้นั่นออกหรือยัง ดอกแคยัง นี่ นี่มาตรงนี้สวยมากเลยเพื่อน นี่ ดูดิ สวยนะ สวยงามจริงๆ ดูดิ ต้นดอกแคมันจะไอ้นั่นหรือเปล่าเนาะ ถ่ายรูปก่อนช่วย มันจะ ช้ำหรือเปล่า ฮะ โอ้ยสวยมากเลย วิวตรงนี้ พรุนป่าไปหมดเลยเพื่อนๆ โอ้ยปีนี้ อุตส่าห์ดีใจว่าจะได้พา FC มาเก็บ นี่พรุนป่าดูมันดก ดูสิ ดู ดูนี่ช้ำหมดเลยเพื่อนๆนิ่มหมดละ เสียดายเสียดาย ค่ะ ข่าวออกมาแล้วว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอสวนไอ้นั่น สวน องุ่นอะ เสียหายหมดปีนี้ เขาไม่ดูแลต่อแล้ว คือเขาจะไม่บำรุงดูแลต่อแล้วอะ รอปีหน้านะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเหมือนพวกเชอรี่พวกอะไรอย่างงี้ก็ไปหมด เนี่ยลูกพรุน เจ้าของสวนเสียหายหมดเลย ดูพวกนี้ก็สู้ชีวิตมากเลยนี่ <laughs> เขาเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อไม่นานมานี้เองเลยนี่ แต่ว่าที่อยู่ข้างล่างมันก็โผล่มาออกดอก สู้ชีวิตมากเลยนี่ สู้ชีวิตมากเลยนี่ ถ่ายรูปแกะก่อน แม่ ดอกไม้สู้ชีวิตมากเลยเพื่อนๆขนาดเขาตัดหญ้าซะ เนียบเลยมันก็ยังออกดอก ฮัลโหล ฮัลโหล มานี่สิพวกเอง มานี่สิเดินมาทางนี้หน่อยเร็วเออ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 โชว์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  เออเออเออเอาแสดงโชว์หน่อยเร็ว แสดงโชว์ FC ยายตาหน่อยเร็ว เออทำท่าไหนได้มั่งอ่ะโชว์หน่อย แฟนยายจะมาดูแกะตรงนู้น ว่าเขาขายไหมไม่ใช่ตรงนี้อีกตรงหนึ่งที่ยายเดินมาเห็นวันนั้นถ้าเขาขายจะได้ไม่ต้องไปซื้อที่ฟาร์ม เนาะ อันนี้มัน ที่ยายเดินมากับไอ้นั่นเห็นเยอะวันก่อนเดินมากับเพื่อนข้างบ้าน สวยนะแต่ละที่แต่ละมุม เอ้ย ดูสวยงามมากป่าตอนนี้ นะ แต่ดอกไม้เสียดายดอกไม้หมดละ ไม่อยู่แล้วแกะ นี่แกะตรงนี้ที่วันก่อนยายเดินมากับเพื่อนเห็นมีอยู่ยายไปดูก่อน ว่ามีไหม มีก็ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของ ฝรั่งไม่เหมือนคนไทยเรานะ คนไทยเรารู้ทั้งหมู่บ้านเลยใครเป็นอะไรอะไรยังไง ฝรั่งไม่รู้เรื่องเลย ขนาดเพื่อนบ้านยายอยู่ในนี้นะ ตั้ง60-70 ปี เพื่อนบ้านถามว่า ยายถามคนที่มาเดินเล่นกีฬาด้วยกันกับยายนะยายถามอีกคนว่าคนนั้นเขามีลูกไหม เพื่อนบ้านยายบอกไม่รู้ <laughs> ดูดิ ไม่มีใครมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะเขาอยู่ใครอยู่มันจริงๆอ้าวไม่อยู่แล้วแกะไม่อยู่จริงๆ เน่ ไปดูอีกนิดนึง ไม่เป็นไรนี่มันอยู่ข้างหมู่บ้าน ไม่กลัว นี่ดอกไม้นี่ นี่ดอกไม้ ดอกไม้อันนี้มันอยู่รอบนอกหมู่บ้านนะเนาะ นี่ดูดิดอกไม้โอ้สวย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  ได้ยินเสียงนกมาข้างบน เสียงนกร้องเจ้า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 สวยไหม สวยจริงๆดอกไม้ป่าก็สวยจ้า เต็มไปหมด กระเทียมป่าก็น่าจะบานแล้วเลย แดดดีๆ เดี๋ยวชวนเพื่อนบ้านไปเดินกระเทียมป่าดีกว่า ว้ายมาเจอดงผักเสี้ยน แต่ว่า <laughs> อะไรนะ แก่แล้ว อีกอย่างหนึ่งมันไม่อวบอะนะ มันแก่ก็เอายอดมันได้ตรงนี้นี่แต่ว่า มันไม่อวบถ้าอวบอวบเท่านิ้วก้อยนะจะเก็บไปอยู่นี่ อันนี้ผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนฝรั่ง โอ้มันทั้งนั้นเลยนี่ คอยดูเด้อปีหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีไหม เฮ้ยวัวออกมาข้างนอกแล้ววัว เดี๋ยวไปดูวัวก่อน เนี่ยวัวตัวนี้ เดี๋ยวสักพักก็ไปอยู่ตรงบ้านยายเนี่ยหลังบ้านยายที่ยายไปเก็บเห็ดเนาะ พูดถึงวัวก็น่าเลี้ยงอยู่นะแต่ว่าเราแบบ ถ้าวัวตัวหนึ่งเลี้ยงได้เลยในสวนแต่ว่าเราไม่ได้อยู่นี่ตลอดไงเพื่อนๆวัวมันต้องใช้เวลาเลี้ยงเนาะ ถ้าเหมือนเราเลี้ยงเอาไปฝากเขาอย่างนี้เวลาเรามาอยู่ไปฝากเขาอย่างนี้โอ้โหแพง เหมือนเลี้ยงทุกอย่างเลยม้าแมวอะไรแหละคนอยู่นี่นะถ้าจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยต้องเอาไปฝาก เขา แพงเหมือนคนเลย ไม่ไหวเลี้ยงไม่ไหว นี่ยายนึกว่าแกะมันอยู่ฝั่งนี้ ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นนะไปทางไหนไม่รู้แกะ ไปกลับบ้านดีกว่า พี่หมื่นรออยู่เนาะบรรยากาศสวยไหม วิวทิวทัศน์สวยมากเลย ไม่เห็นนะยายไปทางไหนไม่สงสัยยายทางบางที่ยายไปเก็บกระเทียมหรือเปล่าแต่ถามอีกคนหนึ่งแฟนยายถามแล้วรู้แล้วแหละว่าเป็นของใคร เขาไม่ได้อยู่ในนี้เขาอยู่ในตัวอำเภอ เขาแค่เอา มาเลี้ยงแกะอยู่นี่นะแต่บ้านเขาอยู่ในอำเภอ ไอ้ดอกอันนั้นมันบานไปยังเนาะ ดอกไอ้ ดอกไม้อะไรเนาะ ที่หอมที่เขาไปทำน้ำมันไอ้น้ำหอม ที่มันต้นมันคล้ายกระเทียมป่า ในป่านี่มีเยอะ ตรงนั้นมีอยู่ ยังไม่ออกเลย นี่ไง นี่คล้ายกระเทียมมาคล้ายกระเทียมป่าคู่แฝดกระเทียมป่านะ เนี่ย เป็นพิษนะแต่ดอกมาไม่เหมือน แต่ใบมันเหมือนกระเทียมป่ามากเลยนะเห็นไหม เห็นใบปะนี่ เต็มเลยนะคะ ไม่ใช่กระเทียมป่าเด้อ นี่ ในป่านี่ไม่มีกระเทียมป่ามีแต่ดอกนี้ข้างหลังนู่นเยอะแยะเลย นี่ ยังไม่บานเดือนหน้า จะบานชื่อเขาไมกลึกชิน ชื่อของดอกเดือนหน้า เดือนพฤษภา ไมกลึกชิน ถ้ายายจำไม่ผิดนะ เดือนหน้าก็จะบานแล้ว ไปต่อ ไม่เห็นเจ้าของเดี๋ยวแฟนยายก็จะโทรไปถาม ฟาร์มแหละแกะ ว่าจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงก็ยังแบบลังเลลังเลยายที่เล่นกีฬาด้วยกันนะ